เอาดิ หนีไม่ได้เหรอ เอา ทะลุเลยช็อตนี้ โดนกัดด้วย ชิบหายแล้วไททันทีวีแมน เอาละครับผมผู้ชมในวันนี้เราก็มาอยู่กับ Reaction Skibidi Toilet Zombie Universe นะครับ เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้บอกคนดูว่าถ้าถึง ห้าร้อย ไลค์ผมจะเปิดคอมเมนต์นะครับ แต่ว่ายังไม่ถึงเลยนะ <laughs> ตอนนี้ได้ประมาณ สองร้อยแปดสิบ กว่าไลค์นะครับ อีกแค่ สองร้อย กว่าไลค์เอง เดี๋ยวเราก็จะได้เปิดคอมเมนต์แชร์ความรู้กันแล้ว ตอนนี้ก็ขอปิดไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าพวกสปอยมันเยอะนะครับ คลิปที่ผมนำมา reaction จากช่องของคุณ monsterup นะครับ ถ้าใครอยากรับชมคลิปเต็มๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ โอเคคนดูเราไปเริ่มกันครับ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับทุกคน Blox Th เว็บบริการ Toilet Tower Defense ไม่ว่าจะเป็น unit หรือไอเทมต่างๆ จบครบทุกอย่างใน Blox Th ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ มีซับปะ อี พี ยี่สิบเอ็ด ไม่มีซับนะครับ เออ คนดูคอมเมนต์เยอะเลยพี่พี่ใน Zombie Universe เนี่ย พี่จะเรียกจีเหลี่ยมไม่ได้นะ เพราะว่าไอตัวเนี้ย มันจะเป็นจีหล่อนะครับ <laughs> เพราะไอจีเหลี่ยมของเราเป็นพระเอกนะ คนดูบอกให้ผมเรียกว่าจีหล่อนะครับ โอเค พี่แดงเป็นซอมบี้ไม่ใช่เหรอ น่าจะโดนยาหลอนประสาทแล้วเนี่ย จับมือเอา นี่ไง หลอกต่อย ภาพมายานะครับ อือหือ เฮ้ย โดนควน งานเข้าแล้ว นี่ ระเบิดพลังนะครับ ตัวเล็กๆ แม่งเอาเรื่องจัดเลยตัวนี้ เอ้า โดนอะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้ปูวิทโอ้โห โดนเขมือบด้วย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มียูทูบเบอร์คนไทยด้วยเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ โอ้โห โล่ยังพัง ทำไมไม่เห็นยิงกระสุนพัดมาเลย อุ้ย มันดำดินไปแล้ว อ้าว อ้าว เดี๋ยว มันได้พลังแล้วมันคิดหนี ไอทีวีมันทรยศเหรอ แปลกๆเลยตัวเนี้ย ทำไมมันมีอะไรแดงๆอยู่ตรงหัวมันด้วยอ่ะ อ่านี่ไงจีหล่อของเรามาแล้ว เอาไป นี่ อยู่นี่ไม่ได้เป็นตัวโกงนะครับ มาอยู่จักรวาลนี้เป็นพระเอกนะ นี่ เป็นไง มันกำอะไรไว้ ฮะ ซอมบี้ เดี๋ยวนะ ซอมบี้ scientist มันทรยศเหรอตัวนี้ มันมีอะไรที่หัววะเนี่ยคนดูเหมือนเส้นเลือดเลย เอาไงจะกลายเป็นซอมบี้แล้วเพื่อนน่ะ โอ้ ต้องฆ่าเพื่อนทิ้งนะครับ ก่อนที่เขาจะกลายเป็นซอมบี้นะ อี พี ที่ยี่สิบสองครับ พาไปที่ไหนอะ อ้าว นาฬิกาปลุก อื้อหือ แข็งแกร่งจัดนะ กับดักยังทำอะไรไม่ได้อ่ะ เออ ไป <laughs> ไอตัวหัวล้นๆตัวนี้ชื่ออะไรคนดู อือหือ เกือบ ตึงจัดเลยพี่จีหล่อเรา แม่เหล็ก นี่มัน พี่โดกับพี่วืดนี่นะ เอ้า เดี๋ยว อ้าว อ้าว ใจเย็น ใจเย็น ไม่สนน่ะพี่โดกับพี่วืดบอกไอ้นี่มันอลีเก่านี่นะ อึ้งอึ้ง ฮึบ เดี๋ยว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  stop shut up อือหือ แถวบ้านเรียกเต็มตีนฮะช็อตนี้ <laughs> เออ อี พี ที่ยี่สิบสามครับ พลังอะไร อื้อหือปืนอย่างเท่เลยดูดิ เอาแล้วไงตัวตึงมาไง โอ้โห มันไม่ได้มีตัวเดียวไง บรรลัยแล้วทีนี้ สับตีนแตกดิเพื่อน โอ้โห ฝูงหาซอมบี้ แน่มีอาวุธมาด้วยรอบนี้ ตีนใคร อ๋อตีนพี่โดนะครับ อือหือ นี่นะต่อยไปเรื่อยก็เวอร์เกิน ต่อยไปเรื่อยเลยนะ นี่จีหล่อมาแล้ว อืม เอาหน้าแม่ง อ่า very good อ้าว เรียบร้อยเน้นๆกับดัก จับมันไว้ นี่แน่ มึงโดนแน่ ชึบ อ้าว มึงโดนแล้ว มันยังมีพลังของลำโพงอีกนะ โอ้โหเจอพลังขึ้นเสียงแม่งล่วงเกือบทุกคนเลย มันก็ตึงเกิน ไม่นะ อือ เอามัน ปู่วิทย์แม่งตึงจัดเลยอะ ร่างซอมบี้อย่างตึง อืม มาละจ้า อืม เรียบร้อยไหม เผาซ้ำอีกรอบนึง นี่แท็กทีม อ้าวทำไมจีเหลี่ยมไม่กล้าแบบจีหล่อดิเออจีเหลี่ยมอะไรจีหล่อไม่กล้าแท็กทีมกับเขาอ่ะ
Sorry. I'll have to do this.
ขอโทษ
To infiltrate his trust.
เพื่อแทรกซึมอ๋อ
I was able to find another core.
ฉัน สามารถหา
I hid the location of the core in a safe place. Take it because it could be a cure against the zombies.
สามารถรักษาซอมบี้ได้ อ๋อที่ทีวีแมนเป็นสายลับสองหน้านะครับ ยอมแบบเสียสละตัวเองเพื่อที่เข้าไปแทรกซึมนะ อืม อืม ได้รู้ความจริงแล้ว ฮะ อี พี ที่ยี่สิบห้าครับ อือหือ ข้างล่างก็เต็มไปหมดนะ ทีวีค้างคาว เอาดิ สักป้าปะล่ะ อ้าว อืม ไม้โถส้วม อืม ปากฉีก โอ้ แม่งรักษาตัวเองได้ด้วย มันก็ตึงเกิน บังคับค้างคาวได้อ่ะ โอ้โห หมัดนี้ นี่ไง ฉันจะทำลายมัน นี่ มับเดียว ตุยไหม โอ้โห พลังเหลือร้าย ไททันยังเอาไม่อยู่อ่ะ โอ้ มันแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ได้ด้วย มันคืออะไร อืม ต่อยเท่าไหร่ก็ไม่ตายดิ มันรวมตัวกันไงด้วยค้างคาวไง อ่า พลังอะไรวะเนี่ย โอ้โห ต่อยทะลุมิติครับ ถ้าไม้ตายใหม่ โคตรเฟี้ยว จับมันไม่ได้ไง อืม นี่ไง จับไม่ได้ก็ต้องโดนลำแสงอะดิ นี่ไงมันแพ้ลำแสงครับ เอาดิ หนีไม่ได้เหรอ เอา ทะลุเลยช็อตนี้ โดนกัดด้วย ชิบหายแล้ว ไททันทีวีแมน กลายเป็นซอมบี้แน่เลยทีนี้ วิ่ง งานหยาบแล้วครับ พี่ไททันทีวีแมนได้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วตอนนี้ โอ้โห ไปติดตามกันต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม